ครับแน่นอนว่าหลังจากที่แนวพระราชดำริเรื่องของฝนหลวงของพระองค์ท่าน สามารถที่จะสร้างเมฆก่อกวนเมฆจนกระทั่งเกิดเป็นฝนหลวงนะครับที่ยังประโยชน์ให้แก่ประสบกรประสบกรนิกรของพระองค์ท่านมาอย่างยาวนานหลายสิบปีแบบนี้ เราเองก็ไม่ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ อย่างที่พระองค์ท่านได้พระราชทานแนวคิดเริ่มคิดในการที่จะทำอย่างไรที่จะทำให้แก้ปัญหาเรื่องของความแห้งแล้งได้ เราปฏิบัติต่อมาอย่างไงฮะเราสืบต่อยังไงจากแนวพระราชดำริที่พระองค์ท่านทรงคิดค้นขึ้นมาแบบนี้ฮะท่านอธิบดี
คือหลังจากนั้นเนี่ยต้องมีการเตรียมแผนปฏิบัติการรวมถึงควบคู่กับงานวิจัยอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นั่นแปลว่าในการที่จะทำให้รวบรวมความชื้นในบรรยากาศจนเป็นก้อนเมฆให้ใหญ่โตขึ้นเนี่ย
อือฮึ
มันต้องมีปัจจัยหลายอย่าง อย่างเช่นตัวสารเคมีที่ต้องใช้
ฮะ ครับ
มีการดูดความชื้นในอากาศได้อย่างไร ระยะเวลาไหนควรจะขึ้นไป
อืม
ระดับความสูงระดับไหน นะครับ ก็จะเป็นกระบวนการทำกันอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่น นอกจากในส่วนของการการปฏิบัติการโดยใช้เครื่องบินขึ้นไปโปรยสารเคมีหรือเกลือที่เราป่นจนเป็นแป้งเนี่ยนะครับ
ครับ
ขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย อีกส่วนหนึ่งที่ยังจำเป็นต้องทำตลอดเวลาก็คือว่า ต้องมีการวิเคราะห์ ตลอดเวลาว่าในแต่ละวันเนี่ย ปัจจัยเหล่านี้มันมีครบองค์ประกอบไหมเพราะองค์ประกอบในการ
อื ม
รวม ฝนให้เป็นฝนเนี่ย
ฮะ
นั่นแปลว่า ต้องรวมความชื้นในบรรยากาศให้ได้วันไหนที่ความชื้นน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่รวมก็จะน้อยลง
ฮะ
นั่นแปลว่าถ้าเกิดความชื้นน้อยเราขึ้นไปบินก็เหมือนกับ
ไม่ได้เกิดอะไร
สิ้นเปลืองเปล่าๆนะครับต้องมีการวิเคราะห์ในความพร้อมก่อนถ้าช่วงไหนมีความพร้อมก็จะพึ่งได้อันนี้ในกรณีความพร้อมที่จะทำให้เกิดฝน
ฮะ
อีกส่วนหนึ่งล่ะ พื้นที่เป้าหมาย
ครับ
อันนี้สำคัญมากเพราะว่า
อืม
ตรงพื้นที่ที่เขาต้องการถ้าเราทำแล้วฝนตกไม่ตรงก็มีประโยชน์ถูกไหมครับ
อืมฮะ
นะฮะในขณะพื้นที่ต้องการเนี่ยมันต้องต้องมีปัจจัยอย่างอื่นแหละมันไม่ใช่ว่ากำหนดพื้นที่เป้าหมายที่เราขึ้นไปบินทำฝนจนเมฆรวมตรงนี้แล้ว
ครับ อ่ะ
ฝนจะตกตรงนี้ไม่ใช่เพราะเมฆยังมีการลอยไปตามกระแสลม
อืม
ถูกไหมครับนั่นแปลว่านอกจากวิเคราะห์ความชื้นแล้วเราต้องวิเคราะห์กระแสลมหรือคาดการณ์กระแสลมให้ได้ด้วย เราต้องการฝนตกพื้นที่จังหวัดนี้อาจจะต้องไปทำอีกจังหวัด
อ๋อ ใช่แล้วให้เมฆมันเคลื่อนตัวมาถูกไหมฮะ
ถูกไหม ใช่ครับแล้วใช่ครับแล้วก็พอฝนตกมันก็อาจจะมีการลอยลงมาอันนี้ต้องมีคำคำนวณทุกทุกอย่างประกอบกันหมดเลย
อ่าฮะ
นะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากความชื้นนอกจากกระแสลม มันก็จะมีเรื่องของ ความร้อนหรือแสงแดดเป็นตัวประกอบ
ครับ ฮะ
เพราะสังเกตว่าเรื่องน้ำจะระเหยจะรวมตัวเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ความในตัวความชื้นเดียวมันอยู่ที่ความร้อนกับบรรยากาศเป็นตัวผสมด้วยเพราะฉะนั้นแสงแดดก็ไม่ผล
อืม อืม ฮะ
บางครั้งเราเห็นอย่างช่วงปลายๆฤดูฝนยังเห็นเมฆทึบๆหนาๆ แต่บางพื้นที่ฝนไม่ตกในเขื่อน
ครับ
ก็มีการบ่นกันว่าเมฆเยอะแยะทำไมไม่มีการบินขึ้นไปทำฝนไม่ช่วย บางครั้งการเห็นหนาทึบๆจนเกินไปจนไม่สามารถจะทำให้แสงแดดส่องลงมา
อืม
ประโยชน์ก็ไม่ ปัจจัยก็ไม่ครบในการทำอันนี้เป็นกระบวนการนอกนั้นหลังจากนั้นเนี่ยระหว่างแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย
อืม
พอพอพอเราทำเสร็จเนี่ยเราก็จะมีการประเมินสถานการณ์หรือว่าสรุปบทเรียน
ครับ
มีข้อบกพร่องตรงไหนนะครับอย่างเช่นทุกปีช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนตุลาเนี่ยจะมีช่วงของการปฏิบัติการฝน
อืม อืม
แทบทุกปีมากน้อยขึ้นในแต่ละปีมีความพร้อมหรือไม่ รวมถึงความพร้อมของเครื่องจักรเครื่องบินคนนักบินของเราด้วย
อืม อือฮึ
นะครับพอสิ้นเดือนตุลาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยช่วงนี้เป็นช่วงช่วงปิดหน่วยเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะเคลื่อนย้ายเครื่องบินกลับไปอยู่ที่สนามบินนครสวรรค์
อือฮึ
ทุกชิ้นก็เป็น
ตรวจเช็กหมด
ไปถอดไปซ่อมตรวจเช็คอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ถ้าพูดถึงการปฏิบัติการเนี่ยหลักๆมีสองช่วงใหญ่ๆช่วงระหว่างต้นหน้าแล้งจนถึงก่อนฝนเนี่ยก็เป็นการช่วยเหลือพื้นที่ที่ขาดน้ำอย่างที่บอกอาจจะมีผู้บริโภคบ้าง
ครับ เออ ครับ อือฮึ
ภาคเกษตรบ้าง
อือฮึ
นะครับตรงนี้ในแต่ละปีเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงหลังปีสองปีรวมถึงปีนี้ด้วยเนี่ยการนำแผนไม่ใช่กรมฝนหลวงทำคนเดียวละ
ครับ
นั่นแปลว่าเราต้องรู้พื้นที่เป้าหมายจากหน่วยงานอื่นต้องบูรณาการร่วมกับหน่วยอื่น
อืม โอ้โฮ คงต้องใช้หลายหน่วยงานอะนะถูกไหมครับกระทรวงเกษตรต้องมาเนาะแบบนี้กรมชลประทานต้องมาว่า
ใช่ครับนะครับ ใช่ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เอ๊ะ น้ำในอ่างอันไหนเหลือน้อย
อ่า
อันไหนเหลือมากอันไหนต้องการเร่งด่วนนะครับ
ครับ ใช่
กรมอุตุก็น่าจะมาด้วยถูกไหมครับว่า
อุตุใช่ครับถูกครับต้องร่วมกันคาดการณ์ใช่ครับ
อากาศเป็นแบบไหน ฟังแล้วคือไม่ใช่ง่าย ๆเลยในการที่จะนำแนวคิด
ครับ
แนวพระราชดำริของพระองค์ท่านที่ทรงคิดค้นเรื่องฝนหลวงมา
ครับ
เราปรับเราประยุกต์กันมาต่อเนื่องเพื่อที่จะพัฒนาไปนะครับ
อ่า ครับ
ให้ทันกับยุคทันกับสมัย